หากมีปัญหากับต้นไม้ที่โตเร็วจนรกบ้าน แต่ไม่อยากซื้อเลื่อยยนต์มาตัดให้เปลืองงบ เราขอแนะนำบาโซ่เครื่องเจียร์ 4 นิ้ว OSUKA ที่จะเปลี่ยนเครื่องมือประจำบ้านอย่างเครื่องเจียร์ 4 นิ้ว ให้กลายเป็นเลื่อยโซ่ทรงพลัง ไม่ว่ากิ่งไม้ ฟืน หรือท่อนซุงใหญ่ๆ ก็ตัดให้ขาดได้ในไม่กี่วินาที ด้วยบาร์เหล็กยาว 11.5 นิ้ว และเลื่อยโซ่คมกริบลุยงานได้ดี ราวกับเลื่อยยนต์ตัวใหญ่ มีโช้คน้ำมันสำหรับปั๊มหล่อเลี้ยงบำรุงรักษาโซ่ มาพร้อมที่กันกระเด็นและด้ามจับช่วยเพิ่มความปลอดภัย ที่สำคัญยังติดตั้งได้กับเครื่องเจียร์ 4 นิ้วทุกรุ่นทุกยี่ห้ออีกด้วย จะตัดไม้ใหญ่หรือท่อนซุงก็ง่ายได้ จะเอาไปใช้กับงานแกะสลักและงานประดิษฐ์ DIY ก็ได้ นับเป็นอุปกรณ์ที่ผู้ใช้เครื่องเจียร์ 4 นิ้วทุกคนควรมี และท่านที่สนใจบาโซ่เครื่องเจียร์ 4 นิ้ว OSUKA เราแถมประกันศูนย์ให้อีก 6 เดือนเต็ม หากท่านใดสนใจสามารถทักแชทมาได้เลยนะครับ